สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีนะครับ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ทางสวนได้ทำคลิปต่อเนื่อง จะพามาชม พันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้าเนเปียแคระนะครับ นะครับเนเปียหญ้าเนเปียแคระชุดนี้นะครับ ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์นะครับของทางสวนนะครับ เตรียมจะส่งให้กับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่านะครับของทางสวนนะครับ นัดรับที่สวนนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ครับจะเดินทางเข้ามารับด้วยตัวเองนะครับ ต้นค่อนข้าง ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าอวบนะครับ ตอนนี้เราทำการ ลอกใบแห้งออกเรียบร้อยนะครับ เตรียม ขั้นตอนต่อไปคือสับท่อนนะครับ ครับเราสับสับท่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซน ถึง สิบเจ็ด เซนนะครับ หรือประมาณถ้าเป็นข้อยาวก็ประมาณ สาม ข้อนะครับ สาม ข้อ สี่ ข้อขึ้นไปนะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ท่อนพันหญ้าเนเปียแคระนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับ แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ